ร้อนชิบเป่งเลย ตอนนี้ก็มาอยู่ใน CDS เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่งรอต่อย วันนี้เราจะมาประชุมมาคุยกันเรื่องมาหา pattern รูปแบบการบันทึกที่จะต้องไปใช้ กับองค์กรแลกคะแนนระหว่างองค์กรกับสมาชิกนะครับ ก็เอาต่อยเป็นกรณีศึกษานะครับว่าแบบเราจะมี pattern ในการบันทึกยังไง
สิ่งที่ต่อยมองก็คือเรื่องที่หนึ่ง เราจะต้องทำอย่างไรให้มีระบบ
นี่ก็เป็นของทั้งหมดนะครับ ที่เอาไว้ทำกิจกรรมกับ ผู้สูงอายุ ก็มีแบบประเภทเครื่องเขียนเนาะ เราแบ่งเครื่องเขียนไว้ก่อน เครื่องเขียน นี้พวกการ์ดกับสติกเกอร์นะครับ เราแบ่งการ์ดออกมา เครื่องเขียนการ์ด นี้พวก บัตร มีซีดีด้วย สติกเกอร์ อันนี้การ์ดนะครับ Happiness Explorer นะครับ อันนี้ก็การ์ด ที่เราใช้เล่นเกมสวัสดีวัยสุขนะครับ ก็ได้ให้ต่อยเอาไว้แล้วนะครับ ใครที่อยากเล่นการ์ดก็สามารถมาเล่นได้ที่ CDS นะครับ มาขอที่ห้องเนี้ยนะเคาน์เตอร์เนี่ยครับ ก็มาขอได้เลย แล้วก็นั่งเล่นนะครับ พูดคุยกัน เจ้าหน้าที่สามารถแนะนำได้ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นการประชุม
ถ้ามีการรวมกลุ่มเกิน10ผู้จัดการต้องรับรู้แล้วก็เซ็นอนุญาต เป็นเหมือนกับนโยบายแล้วก็6คนที่ไลน์ของต่อยโดยตรงเดี๋ยวต่อยคัดเขายาวให้
ประชุมเสร็จแล้วครับ วันนี้ประชุมกันเรื่องอะไรครับพี่
วันนี้ประชุมเรื่องการปฐมนิเทศและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานที่ ผ่านมาให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
นี่พี่ตุ้ยนะครับ ข้างหลังนี่คือพี่เกียกนะครับ มีการโหมสวยอีกนะครับ <laughs> ก็ วันนี้พี่ๆเขามาประชุมเตรียมเรื่องการปฐมนิเทศของธนาคารเวลาปันสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น
เราเป็นมือใหม่อะค่ะ ก็เลยต้องมาขอความ ช่วยเหลือคำชี้แนะ จาก ปรมาจารย์บอม
ครับ <laughs>
กับน้องหมี
ฝากพี่ๆสมาชิกธนาคารเวลาปันสุขช่วยดูแลพี่ตุ้ยกับพี่เกียกด้วยนะครับ วันนี้ประชุมมาก็เครียดกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า <laughs> อยากจะดูแลสมาชิกให้ดีนะครับ พี่ๆก็สละเวลากันมาก็ต้องชื่นชมนะครับ
หลังจากที่เราใช้พลังงานในการประชุมเรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็มาใช้ เนี่ยค่ะสุกี้ในการเติมพลังท้อง
ครับ
พลังสมองที่เราสูญเสียไป
ไอควันไอความร้อน มันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่น happy ขึ้น
ครับ
ถ้าใครจะมาทานสุกี้
ครับ
MK ก็ศึกษาการใช้ระบบ touch screen สักหน่อยก่อนก่อนที่จะมาทานนะคะ
ครับ
จะได้แบบ ไม่ต้องรอนาน
อ๋อ
นะคะ
ขอบคุณ CDS สวนโมกที่ให้ใช้สถานที่ประชุมกันนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่สวัสดีครับอยู่นู่น
ขอบคุณบอมกับน้องหมีด้วยค่ะที่ให้เวลากับบอมลูก
ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย